คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็ Ethereum แล้วก็ BNB หรือว่า Binance Coin ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็น สาม เหรียญที่รุ่นใหญ่มากๆเนาะซึ่งมีโอกาสที่จะเติบโตแรงมากๆใน bull run ที่มีโอกาสที่จะถึงเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวอะไรบ้างที่มีโอกาสที่จะทำให้ตลาดคริปโตเกิดความคึกคัก ในช่วงนี้นะครับยังไงเพื่อนๆห้ามพลาดเลยสำหรับข้อมูลวันนี้นะถือว่าแน่นอยู่พอสมควรนะฮะมีเรื่องเกี่ยวกับออสเตรเลีย อี ที เอฟ อะไรต่างๆเนี่ย เจ พี Morgan ก็มีนะครับผมยังไง คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้ผมรบกวนนิดนึงนะ นิดนึงนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาในวันนี้หน่อยนะครับ โอเคกดไลค์แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องของ Market Cap ในณขณะนี้กันก่อนนะก็ watcher dot guru นะครับบอกว่าทะลุสาม trillion ไปเรียบร้อยแล้วนะหรือว่าราวๆสักสามล้านล้านเหรียญนะฮะแต่ก็ตอนนี้ผมเท่าที่ผมลองเช็คนะมันยังไม่ถึงนะฮะแต่ก็อันนี้เขาไม่รู้มีข้อมูลวงในอะไรหรือเปล่าหรือว่าไปดูมาจากไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้มัน สองจุดเก้า สองจุดเก้า กว่าๆเกือบๆที่จะทะลุสาม trillion แล้วจริงๆนะฮะแต่ก็อันนี้ไม่รู้จะทะลุเลยหรือเปล่านะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปก็ถือว่าตอนนี้เม็ดเงินต่างๆได้หลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตที่มากแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สักช่วงกลางๆปีเนี่ยถ้าเราสังเกตดูตอนที่ Bitcoin peak ๆมากๆหรือว่าเอาคอยต่างๆมูลโอ้โหพุ่งกลางปีใช่ไหมตอนที่คริปโตกำลังบูมๆตอนนั้น Market Cap อยู่ที่ สองจุดห้า trillion เองนะฮะในขณะนั้นนะแล้วก็ก่อนที่จะถูกหายเหลือหนึ่ง trillion เนาะตอนนี้นะครับผมเกือบๆที่จะไปแตะสาม trillion แล้วก็ถือว่าตอนนี้เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตที่ ต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองนะอันนี้น่าจับตามองว่าเงินมาแล้วมันจะไปอยู่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะแต่ก็ถือว่าข่าวสารต่างๆที่จะเอามาแบ่งปันเนี่ยน่าที่จะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียกันไปนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับก็เป็นในเรื่องของตอนนี้นะครับ Bitcoin กำลังที่จะ soft fork นะครับหรือว่าอัปเกรดในเรื่องของ Taproot นะครับผมที่ได้ผ่านการโหวตสักช่วงกลางๆปีต้นๆปีมั้งจำไม่ได้แล้วนะฮะในช่วงนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เหมือนกันเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบตั้งแต่เดือนสิงหาปี สองพันสิบเจ็ด เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นนะอัปเกรดในเรื่องของ SegWit นั่นเองเนาะซึ่งหลังจากการอัปเกรดเนี่ยก็จะสามารถที่จะให้ Bitcoin เนี่ยตอนนั้นนะสามารถที่จะมีตัว Lightning Network ตามมาได้นั่นเองในตอนนั้นนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็การอัปเกรด Taproot ตรงนี้มีเป้าหมายคือปรับปรุงประสิทธิปรับปรุงประสิทธิภาพการทำธุรกรรมนะครับผมแล้วก็ความเป็นส่วนตัวรวมถึง support ในเรื่องของตัว Smart Contract ได้ด้วยอันนี้น่าจับตามองเนาะแต่ก็หลายคนก็คาดการณ์ว่าจริงๆ Bitcoin ไม่ควรที่จะไปทำ Smart Contract อะไรหรอกนะครับมัน มันไม่อยากที่จะให้ไปอะไรอะไม่อยากที่จะให้มีความเสี่ยงอะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าสมมุติถ้ามี Smart Contract แล้วมันมันจะ เพิ่มความเสี่ยงอะไรให้กับ Bitcoin หรือเปล่าอันนี้ต้องลองไปถามอาจารย์ตั้มนะครับอาจารย์ตั้มอาจที่จะให้คำตอบได้เนาะแต่ผมคิดว่า Bitcoin มันมาอยู่ของมันอย่างนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผมไม่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรก็ได้นะ อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันควรที่จะเป็น digital gold อะไรแบบนี้ gold สองจุดศูนย์ มันควรจะนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรกับมันให้มันแข็งแกร่งไปแบบนี้ผมว่า happy แล้วนั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าการอัปเกรด Taproot อันนี้ก็น่าจะน่าจับตามองแล้วว่าทิศทางจะไปในทิศทางแบบไหนนะ อันนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นไปแหละ มันคงไม่แย่ลงนะ เอาถ้าพูดกันตามตรงกันนะครับ ก็อาจที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Taproot อันนี้ มีโอกาสที่จะทำให้ราคา Bitcoin เติบโต ขึ้นไปก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก TechDev นะครับ ถ้าใครติดตาม TechDev เนี่ยก็ถือว่าข้อมูล มูลตลอดเวลานะครับ แล้วก็กาวอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ถ้าเราสังเกตดูนะ จะเห็นนะครับผมว่าตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะนี้นะครับผมก็ อยู่ในช่วงที่กำลัง peak หรือว่าตอนนี้เบรกขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนตอนปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด หรือเปล่า ถ้าเหมือนเนี่ยก็เป้าหมายนั่นอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ดสอง นะครับผมสำหรับ Fibo ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ได้เบรก หนึ่งจุดหนึ่งหกแปด ขออภัย หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับผมไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่ น่าจับตามองมากๆว่าไปปีนี้จะเป็นเหมือน สองพันสิบสาม หรือว่า สองพันสิบเจ็ด หรือเปล่า จริงๆเหมือนอันไหนก็ได้นะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ถ้าเหมือนเนี่ยก็น่าที่จะ บิตคอยน์ไปแสนเหรียญได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชาร์ตของ TechDev กันบ้างนะครับ เป็นในเรื่องของ Mid Cycle แล้วก็ Top Cycle นั่นเองนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดู สาม รอบหลังที่ที่มันเกิดการ peak มากๆใน bull run ก่อนหน้านี้ถ้าเราสังเกตดูมันก็จะมี Mid Cycle นะครับผมซึ่งองศาความชันของกราฟเนี่ยก็จะเติบโตตอน Mid Cycle โอเคพุ่งขึ้นมา ความชันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศาเนาะแล้วก็ Top Cycle เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง องศานะครับ ปี สองพันสิบสาม Mid Cycle อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็ Top Cycle อยู่ที่ แปดสิบ องศา แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับผม Mid Cycle อยู่ที่ หกสิบห้า องศาตรงนี้เนาะแล้วก็ Top Cycle เจ็ดสิบ องศานั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตดู สาม รอบก่อนหน้านี้ คือความชันอ่ะด้วยความที่ Market Cap มันใหญ่ คือ Bitcoin มันไม่เล็กๆ เหมือนเมื่อก่อนที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปเป็นแบบ parabolic อะไรแนวชันอะไรขนาดนั้นได้แล้วเนาะคือมันใหญ่มากแล้ว แล้วผมก็คิดว่าในอนาคตมันก็คงมีอัตราการเติบโตที่ไม่ได้แรงเหมือนตอนปีก่อนๆนั่นเอง เพราะว่ามันใหญ่ Market Cap มันเยอะแล้ว การที่จะ drive ราคาขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเหมือนตอนปี สองพันสิบเอ็ด หรือตอนปี สองพันสิบสาม แล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย มันก็ความองศาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่ากราฟชันมากๆนั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าเรา assume ได้ว่า ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ เออ อันนี้เดานะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะเหลือแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสที่จะไป top ที่ราวๆสัก อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าแสนกว่าคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะ ก็ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่น่าที่จะ มีโอกาสแล้วกันนะครับผม ซึ่งอีก สาม ปี สี่ ปีก็คงที่จะไม่ใช่ แบบนี้แล้วก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าโอเคแหละมันเติบโตต่อ แต่มันแค่ไม่ได้เติบโตที่เป็นแนวชันหรือว่าสูงมากไปกว่านี้ หรือว่าประมาณแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกระแสของ Bitcoin เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเนาะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูนะครับมีอยู่สี่นายกเทศมนตรีนะหรือว่าคนที่ที่เป็นใหญ่ในในเมืองเมืองนั้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไมอามี่นะครับนิวยอร์กแจ็กสันเทนเนสซีนะครับแล้วก็เทมพาเบย์หรือว่าที่ฟลอริดานั่นเองนะครับผมก็สี่เมืองนะครับผมนายกนะครับรับนะครับผมรับบิตคอยเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเกมในการหาเสียงหรือว่าเกมการเมืองอะไรหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ friendly กับ Bitcoin ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างเช่นที่เราคุยกันถึงเมื่อสักสองสามวันที่แล้วบางที่ นายกเทศมนตรีที่นิวยอร์กใช่ป่ะเขาเขาก็บอกว่าตั้งใจที่จะเอาคริปโต หรือว่าตั้งใจที่จะให้นิวยอร์กเนี่ยเป็นศูนย์กลางคริปโตประมาณนั้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องน่าจับตามองเพราะว่ากระแส mainstream ตอนนี้เริ่มที่จะมานะครับหลายคนหลายคนดังต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะอยากที่จะรับเงินเดือน หรือว่ารับเงินต่างๆเป็นบิตคอยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับก็ได้ยังออกมาบอกเนาะอันนี้คือบอกมาก่อนหน้านี้นะบอกว่านะครับอนาคตนะครับผมสถาบันต่างๆ พอเริ่มที่จะเข้ามาในเรื่องของตัว อี ที เอฟ หรือว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยถ้าเข้ามาใน Spot อี ที เอฟ ได้เมื่อไหร่เนี่ยจะมีเงินเป็น trillion นะฮะอันนี้เขาบอก trillion ก็คือล้านล้านอะ หลักล้านล้านไม่ใช่ billion แล้วนะใหญ่มากๆเนาะซึ่ง Market Cap ตอนนี้ที่เราคุยกันช่วงต้นคลิปบอกว่าสาม trillion ใช่ป่ะแต่อันเนี้ย เป็น trillion นะครับหลั่งไหลเข้ามาใน Spot Bitcoin หรือว่าเป็น อี ที เอฟ Spot Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็น่าจับตามองเนาะสำหรับที่คุณไมเคิลเซเลอร์พูดนะครับเขาคงไม่ได้โม้อยู่แล้ว แล้วเขาก็คงคิดเอาไว้แล้วว่ามันต้องเกิดแบบนี้นั่นเองนะครับ
When the sector evolves, when we have a Bitcoin E T F in the U S, billions and billions of dollars will flow into Bitcoin that under no shape, under no circumstances would have found their way into Bitcoin otherwise.
ทีนี้สมมุติถ้าเราถามว่าเฮ้ยแล้ว Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยหรือว่า Spot อี ที เอฟ ที่อเมริกาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆมาในเร็วๆนี้ไหมนะครับผมซึ่งเอาตามตรงผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้อยู่แล้วเนาะแต่สิ่งสิ่งที่เรารู้เนี่ยคือตอนนี้นะครับที่ออสเตรเลียนะล่าสุดนะครับวันที่ห้า November เนาะ approve ในเรื่องของ Spot อี ที เอฟ ที่ออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะสามารถที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อขาย อี ที เอฟ ที่มี back ด้วย Bitcoin จริงๆในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูที่ที่ออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้เขามีอะไรฮะเขามี อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า Beta Share นั่นเองสำหรับ Beta Share เนี่ยยังไม่ใช่เป็นอ่า Bitcoin Spot อี ที เอฟ จริงๆนะโอเคแหละเป็น Spot อี ที เอฟ นี่แหละแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้ back ด้วย Bitcoin จริงๆนะครับผมคือเขาจะ back ด้วยคริปโตหลายๆตัวนั่นอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เน้นว่าเป็น Bitcoin เนาะแต่คิดว่าน่าจะ back ด้วยคริปโตหลายๆตัวหรือว่าหลายๆที่มันเป็นดังๆนั่นเองแต่ผมคิดว่า Bitcoin ก็น่าที่จะอยู่ในนั้นอยู่ใน Beta Share อันนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาก็ได้บอกนะครับผมว่าอันนี้คือทาง เอ่อ ซี อี โอ นะครับเขาได้บอกนะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในออสเตรเลียเนี่ยกำลังที่จะมา ไม่อีกไม่ไกลแล้วประมาณนั้นนั่นเองเนาะแล้วก็จะตามมาด้วย Ethereum แล้วก็เหรียญต่างๆ ที่เป็นเหรียญดังๆ หรือว่าเหรียญที่เป็นเหรียญหลักๆ แล้วกันนะครับผมจะ มาเป็น Spot อี ที เอฟ ที่ออสเตรเลียนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ น่าจับตามองมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูตัว Beta Share เนี่ยจะสังเกตนะฮะว่าเปิดเทรดปุ๊บนะครับผมอันนี้เพิ่งเปิดเทรดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็มี volume เนี่ยราวๆสัก สามสิบ ล้านเหรียญนะก็ราวๆสัก หนึ่งพัน ล้านบาท ในวันแรกนะก็ถือว่าอยู่ใน rank อันดับ สาม อี ที เอฟ ที่มี volume สูงที่สุดในออสเตรเลียอยู่ในอันดับ สาม เลยนั่นเองนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันเป็น billion ใช่ป่ะตอนที่เปิด future อี ที เอฟ อันนี้ที่ออสเตรเลียนะอาจจะไม่ได้ตลาดเงินใหญ่อะไรเหมือนที่อเมริกานั่นเองแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าจับตามอง มากๆนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะครับออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนที่ทองได้เปิด อี ที เอฟ ตอนปี สองพันสาม นะถ้าเราเข้าไปดูนะครับทองเปิด อี ที เอฟ ใช่ป่ะ แต่ไม่ได้เปิดที่อเมริกาก่อนนะเปิดที่ออสเตรเลียก่อนนั่นเอง และอเมริกาเนี่ยเพิ่งค่อยที่จะมาเปิดตอนปี สองพันสี่ นั่นเอง ถ้าเรา assume ด้วยว่าเฮ้ย ออสเตรเลีย approve แล้วในปีนี้ปีหน้าจะเป็น ของอเมริกาหรือเปล่านะครับผมหรือว่าตอนนี้ปีนี้ออสเตรเลีย approve ในเรื่องของ Spot อี ที เอฟ ที่ออสเตรเลียแล้วปีหน้าจะเป็นการ approve ของ Spot อี ที เอฟ ที่อเมริกาหรือเปล่า เพราะว่าต้องยอมรับว่าเม็ดเงินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินครึ่งอ่ะ ในตลาดทุนเนี่ยอยู่ที่อเมริกานั่นเอง มันเหมือนสึนามิที่กำลังรอที่จะไหลทะลักเข้ามาในโลกคริปโตหรือว่าโลกบิตคอยน์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากันไปนะครับ ข้อมูลนี้ อาจจะผิดเต็มประตูเลยก็ได้นะ ผมก็ไม่ชัวร์อยู่แล้วนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Ethereum กันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดทำ all time high เรียบร้อยแล้วนั่นเอง น่าจับตามองมากๆเนาะ ซึ่งล่าสุดนะครับผมทาง เจ พี Morgan สำหรับนักนักวิเคราะห์ของเขาเนาะได้เอาบอกได้เอามาบอกนะครับผมว่า Ethereum เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโต ในในขาขึ้นนะเนาะได้แรงมากกว่า btc หรือว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นพ้องตรงกันนะว่าโอเคแหละมันก็เติบโตไปพร้อมๆกันนั่นแหละ แต่หมายถึงว่า Ethereum มีโอกาสที่จะโตได้แรงกว่า หมายถึงว่าเราลงเงินกับ Ethereum มีโอกาสที่จะได้เงินกลับมา Return Gain ได้มากกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์นั่นเองเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะครับ ศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของนักวิเคราะห์นะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับผมโอเค Ethereum เนี่ยเป็น all time high เนาะตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วมั้งนะครับผมรวมถึง ซี เอ็ม อี Group เนาะก็ได้เปิดในเรื่องของตัว Micro Ether Future ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Micro อี ที เอฟ อันนี้สำหรับ Ethereum เนาะซึ่งสอดคล้องนะครับผมกับกระแสตอนนี้ที่กำลังมาสำหรับ Facebook ที่ได้เปลี่ยนจาก Facebook เป็น Meta ใช่ไหมแล้วก็การที่มาของ Metaverse เนี่ยมันได้ประโยชน์เต็มประตูจริงๆนะฮะ มันได้ประโยชน์เต็มประตูจริงๆสำหรับ Ethereum นั่นเอง เพราะว่าต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ มันอยู่บน Ethereum ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญแหละที่ทำให้เม็ดเงินต่างๆ มีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาใน Ethereum ได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับเจ้าของ Messari นะคุณไรอันนะครับก็ได้เอามาบอกนะครับผมว่า Ethereum ตอนนี้นะครับมันมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆที่มีโอกาส มากๆเลยในขณะนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเราจะสังเกตว่าเหรียญ ETH นะฮะได้เข้าไป staking เนี่ย ในระบบนะอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ AVAX Solana Dot อะไรต่างๆเนี่ยมันปาเข้าไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ supply เนี่ย stake ทั้งหมดแล้วนะฮะ แต่ Ethereum มีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้ Ethereum มันยังอยู่แค่ Proof of Work อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Proof of Stake เมื่อไหร่เนี่ย คนก็เลิกขุดเอาไปฝากไว้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดทำให้ supply มันช็อกแล้วช็อกอีก หรือว่ามันไม่ค่อยจะมีให้เราได้ซื้อขาย ถ้า supply มันน้อย demand เยอะ ยังไงราคามันก็มีโอกาสที่จะไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ Stake Reward เนาะจะสังเกตนะครับผมว่า Ethereum สองจุดศูนย์ ในณขณะนี้ ที่ stake เอาไว้นะครับอยู่แค่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เองนะสำหรับตัว Beacon Chain นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับผม ถ้าเราเข้าไปดูอันดับหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ Solana เนาะอันดับสองเนี่ย คือ Cardano นะครับ Polkadot Avalanche Terra อะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้น่าจับตามองมากๆว่าถ้า Ethereum จาก หกเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ราคา จะไปยังไงหรือ supply ต่างๆ จะหายไปมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆ ไปพิจารณากันต่อเองละกันนะครับ ไม่เพียงแต่แค่ stake ในส่วนของตัว Beacon Chain นะครับ ยังมีในเรื่องของ Smart Contract หรือว่าโลก DeFi ต่างๆ ที่เอา Ethereum ไปล็อกค่อนข้างได้เยอะๆนะครับผม ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะ Ethereum เติบโตในการเอาเข้าไปล็อกใน Smart Contract เนี่ยปาเข้าไปขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ อันนี้ถือว่า โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ ทุกอย่างถนนทุกสายมา Ethereum จริงๆนะ อันนี้ก็น่าจับตามองเนาะแต่สำหรับส่วนตัวผมผมค่อนข้างชื่นชอบนะ เพราะว่าซื้อ Ethereum ปุ๊บมันส่วนใหญ่มันเอาไปตึงได้เยอะนะฮะ ผมก็สามารถที่จะเอา cash out เงินออกมาได้ไปซื้ออะไรต่างๆ ได้นั่นเอง เพราะว่าบางทีถ้าเราเอาเงินไปซื้อเหรียญเล็กๆอะไรแบบเนี้ย บางทีมันเอาไปตึงไม่ได้นะ มันเขาเขาไม่รับประมาณนั้นนั่นเองนะ แต่ถ้ามี Ethereum เราเอา Ethereum ไปตึง แล้วก็เอาเงินออกมาไปซื้อเหรียญเล็กอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเร็วแรงอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไปศึกษาเรื่องความเสี่ยงกันเองแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกระเป๋า whale ต่างๆเนาะหรือว่ากระเป๋าที่ถือ Ethereum เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน ETH ขึ้นไปนะฮะ เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะสังเกตนะฮะว่าเอ่อตั้งแต่ ช่วงเอ่อเนี่ยต้นต้นปีเลยนะ ตั้งแต่ช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เติบโตพุ่งขึ้นมาตอนนี้เป็น all time high เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเราดูมันมันมัน peak มากๆเลยนะครับผมนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรต่อราคาหรือเปล่านะนี่ผมไม่สามารถที่จะ รู้ในเรื่องเกี่ยวกับราคาอยู่แล้วนะเพื่อนๆต้องไปวิเคราะห์ แล้วก็ลองดูเอาเองแล้วกันนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีผลอะไรต่อราคาหรือไม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Ethereum อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย เป็น all time high แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง BNB กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอันดับ สาม ที่ฮอตฮิตที่รุนแรงมากๆในตอนนี้นะครับผมถือว่าราคาเนี่ยชักเริ่มที่จะกลับขึ้นมา หกร้อย เดี๋ยวตอนนี้ขอดูซิเท่าไหร่นะเหมือนจะ หกร้อย กว่าๆแล้วนะ หกร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมใกล้ที่จะเป็น all time high แล้วนั่นเอง อันนี้น่าจับตาดูกันอย่างมากเลยนะครับสำหรับ BNB เนาะก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดนะครับเขาได้ออกมาบอกเลยนะว่าเตรียมเงินนะครับกว่า สามพัน ล้านเนาะ เอาไว้ให้สำหรับ โปรเจกต์ DeFi ต่างๆนะครับผมที่จะเอามาช่วยในเรื่องของตัว liquidity อะไรต่างๆนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผลักดันในเรื่องเกี่ยวกับ Gaming เอ็น เอฟ ที Project นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ แต่ผมคิดว่ายังไง Binance นี่ตังค์ตังค์เยอะมากๆนะครับ เป็น Smart Contract ที่ทำแล้วต้องได้ตังค์ประมาณนั้นเองนะ ก็เป็นวิสัยทัศน์ที่สุดยอดของ ซี ซี อยู่แล้วนะฮะ ใครจะว่าก๊อปก็ไม่มีปัญหานะฮะ ใช้ได้จริงได้เงินประมาณนั้น โอเค ก็ว่ากันไปนะฮะเราลองดูแล้วกันนะครับ รวมถึงนะครับผมตอนนี้ ซี ซี ออกมาทวีตนะบอกว่าตอนนี้ บี เอส ซี นะหรือว่า Binance Smart Chain เนี่ย มีมากกว่า สอง ล้าน Active Address เมื่อวานนี้แล้วนะครับผมซึ่งมากกว่า ห้าถึงสิบ เท่า ของบล็อกเชนอื่นๆนั่นเองนะก็ว่ากันไปขิงกันเล็กน้อยนะครับผมสำหรับ ซี ซี นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยตอนนี้ ที วี แอล ก็ถือว่าสอดคล้องกับสิ่งต่างๆที่พูดมาเนาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า บี เอส ซี ตอนนี้ถือว่าเป็น chain ที่เป็นอันดับ สองรองจากแค่ Ethereum นั่นเองซึ่งต่างจาก Solana กว่าเท่าตัวนะถ้าเรามองว่า Solana แรงแล้วใช่ไหม BNB เนี่ยเยอะกว่า Solana เท่าตัวนะครับผมแล้วก็เยอะกว่า เอ แวก เนี่ยกับสามเท่าเยอะกว่า Terra สามเท่านั่นเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปสำหรับ BNB แล้วกันแต่ผมคิดว่า BNB มีภาษีมีอนาคตที่ใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงล่าสุด BNB กำลังที่จะ list Moonriver นั่นเองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญของใครหลายๆคนนะเพราะว่าเรารุนแรงเหมือนกันนะสำหรับตัวโปรเจกต์ MOVR ที่กำลังที่จะ list แล้วนั่นเองถือว่าเป็นโปรเจกต์ลูกแล้วกันนะครับผมที่ไป launch อยู่ที่ Kusama เนาะแล้วก็โปรเจกต์แม่หรือว่า Moonbeam เนี่ยก็กำลังที่จะ auction Parachain ของ Polkadot นั่นเองนะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นน้องเล็กแล้วกันนะอยู่ที่ Kusama นะก็ว่ากันไปนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่ง smart contract ที่ที่ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราเข้าไปดูตรง bridge เมื่อวานเนี้ยเม็ดเงินต่างหลั่งไหลเข้าไปที่ Moonriver เป็นอันดับ เจ็ด นะ แล้วก็มี SushiSwap รายใหญ่ๆเข้าไปอยู่ด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องน่าจับตามอง สำหรับ Moonriver นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่กดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อเสื้อนะฮะนี่เลยฮะ มีเสื้อ Just Hold It เป็นลายแบบ inspiration จาก Squid Game นะฮะก็สามารถที่จะสั่งซื้อหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีผลิตซ้ำอีกแล้วนะฮะก็เข้าไปสั่งใน Shopee ด้านใต้คลิปนี้หรือว่าจะสั่งหมวกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อ กันไปนะครับผมก็คือคุณ เกียรติศักดิ์นั่นเองนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อไปให้นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นมีข้อมูลอะไรอยากจะมาแบ่งปันมาแชร์เนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะก็อย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอหน้าจะมาสุ่มแจกของรางวัล อย่างเช่นเคยนะครับผมก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะแล้วก็อยากที่จะให้เข้ามาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลต่างๆให้คนไทยด้วยกันจะได้ได้ไอเดียได้ประโยชน์เอาไปประกอบการตัดสินใจอะไร บางอย่างกันนั่นเองนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมโอเคสวัสดีครับ